สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ของรักซ้อนรักสามเศร้าเราสองสามสี่คน จะตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์นี้เนี่ย สุดท้ายความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นอย่างไรต่อไป ในเดือนนี้ความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรจะคาราคาซัง จะหาทิศทางไม่ได้หรืออย่างไรมา มากันที่ ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ จะบางคนอาจจะถูกหลอกให้รักเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ตั้งใจ บางคนรู้ทั้งรู้อ่ะมันจะเป็นยังไงต่อไป เรามาดูความสัมพันธ์กันสิคะ ว่ามันจะเป็นอย่างไร เก้าเหรียญเลย เก้าเหรียญเก้าเหรียญรักตัวเองเป็นแล้วหรือยังรักตัวเองเป็นแล้วหรือเปล่าคะ อ่ะจริงๆคุณก็รักตัวเองเป็นแหละแต่คุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่ มันมีผลประโยชน์แอบแฝงไหมมีอะไรเคลือบแคลงสงสัย มีความสัมพันธ์ที่ให้อิสระซึ่งกันและกันเป็นความสัมพันธ์ที่เราสองคนต่างรู้กัน นะจ๊ะมีคนเจ้าชู้อยู่ตรงนี้หรือเปล่า มีใครเจ้าชู้ อืม เหมือนจะรู้ทั้งรู้หรือเปล่าเนี่ย โอเคมาดูกันว่าความสัมพันธ์เป็นเช่นไรค่ะ อ่ะ ไพ่ของคุณใบแรกเป็น อ่าเก้าเหรียญ จริงๆในความสัมพันธ์นี้รู้กันอยู่ไหมคะ คุณสองคนรู้กันอยู่ว่าต่างคนต่างมีใครเพียงแต่อยากได้ความสัมพันธ์ที่เติมเต็มใจกันหรือเปล่ามันเป็นการเติมเต็มในใจซึ่งแบบมันมีขอบเขตของความสัมพันธ์อะ เหมือนเราก็จะคบกันไปคุยกันไปแบบนี้แหละแต่ว่า แต่ว่าแต่ว่า ให้อิสระซึ่งกันและกัน พูดคุยกันอยู่กันไปแบบนี้ เออมันแปลกๆเนาะไพ่มันดูย้อนแย้งอะ ไพ่มันดูย้อนแย้งนะไพ่มันดูแปลกๆเหมือนอยากได้และต้องการในความสัมพันธ์ค่ะ คุณต้องการเขาต้องการ อืมอยากให้เข้าใจ อยากให้เข้าใจในความสัมพันธ์ อยากให้รู้ว่าเราอยากมีกันและกัน หรือมันเป็นไพ่ที่ที่มันเหมือน คุณรออะไรอยู่คะ เหมือนคุณมองไปถึงข้างหน้าคุณอาจจะรู้แหละว่าในความสัมพันธ์เนี่ย มันอาจจะมีความสัมพันธ์ที่มองไม่เห็นอนาคตร่วมกันหรือเปล่าแต่ว่าคุณก็อยากมีไว้คุณตัวคุณเองก็อยากมีไว้เพราะฉะนั้นการอยู่แบบทำใจเพื่อให้สละซึ่งกันและกัน อยู่แบบเอางี้เรารักกันแต่เราก็ไม่ต้องโฟกัสกันและกันมากเกินไปไหม อืม ว่างก็มาคุยกันไม่ว่างก็ไปคุยกันเหรอ ไม่หรอกมันเป็นความต้องการ ของคนทั้งคู่ที่อยากมี อยากมีเขาก็มี passion นะเขาก็อยากมีความสัมพันธ์นี้ แต่ว่าเขาก็อยากให้เราอ่ะ เขาอยากให้เราพูดคุยกันอย่างมีความสุข หรือการจับมือกันไปแบบมีความสุข อย่าคิด เขาอาจจะไม่อยากให้คุณคิดถึงอนาคตก็ได้ เอาความสุขของตรงนี้เป็นหลักป่ะ เหมือนถ้าพูดถึงอนาคตในความสัมพันธ์เนี่ย แค่ว่าเราจะไปกันแบบนี้แบบเข้าใจกันบ้าง ไม่เข้าใจกันบ้าง ให้สละซึ่งกันและกัน ทำหน้าที่ของตัวเองในที่ที่ควรทำในที่ที่ควรอยู่อะไรอย่างเงี้ย เออ อารมณ์ไหนนะ แปลกแปลกจริงๆนะ มันเป็นมันมีใครเจ้าชู้อยู่ตรงนี้ค่ะ มันเหมือนความสัมพันธ์ที่กลับไปกลับมา และความสัมพันธ์ที่ต่างต่างฝ่าย ต่างฝ่าย ต่างรู้ค่ะ อืม คุณไม่แคร์เขาไม่แคร์เหรอ แต่อยากได้ คุณไม่แคร์เขาไม่แคร์ แต่อยากได้ อยากมีกันไว้ด้วย passion เออ จริงๆนะ มองภรรยอนแย้งตัวคุณเองเนี่ย อาจจะมีทั้งคนเก่าและคนใหม่ ตัวเขาเองก็อาจจะมีก็ได้นะ ต่างคนต่างมีหรือเปล่าคะ แต่ยังต้องการ ยังอยากได้ ยังอยากรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้อยู่ ทั้งคู่อยากมีกันและกัน อาจจะเป็นความ อาจจะเป็นความไม่เข้าอกเข้าใจกันบ้างค่ะ ก็พูดคุยกันได้เคลียร์กันอย่าง อย่างโอเคเลย แล้วเราก็จะจับมือกันไป แบบนี้ เราก็จะไม่คิด เรามองไปถึงอนาคตไม่ได้อะถ้ามองไปถึงอนาคตแล้วเราจะถูก มันจะถูกบั่นทอนใจเกินไป เพราะฉะนั้น รักตัวเองอยู่ตรงนี้เติมเต็มซึ่งกันและกันอย่างมีความสุข อืม นั่นแหละ มันดูแล้วมันดูย้อนแย้งเนาะ มันดูแล้วมันดู ดู ดู ดูต่างคนอาจจะเข้าใจกันก็ได้นะคะ จากที่มองอ่ะ คุณอาจจะเข้าใจเขา เขาอาจจะเข้าใจคุณว่าเราอ่ะอยู่ในความสัมพันธ์แบบไหน มันอาจจะมีขอบเขตในความสัมพันธ์แบ่งกันชัดเจนเรารู้กันอยู่ทั้งรู้ แต่เราก็ยอมรับ อยู่กันแบบทั้งรู้แล้วยอมรับด้วย เออ นะ อารมณ์ประมาณนี้ ถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่ถูกใครตัดรอนไป หรือถูกใครงอน เรียกว่างอนประชดประชันไป เดี๋ยวก็จะกลับมาคุยกันใหม่แหละ มันก็เกิดขึ้นแบบนี้หลายๆครั้งหลายๆรอบนะ อืม มันดูอาการของคนที่มันเกิดขึ้นบ่อยๆ ซ้ำๆ เข้าใจกันบ้าง ไม่เข้าใจกันบ้าง อ่ะ ความสัมพันธ์ในเดือนนี้จะเป็นยังไงต่อ รักกันแหละ มองถึงความรักนะ กลับไปกลับมาใช่ กำลังปรับเปลี่ยน อาจจะเปลี่ยนนิสัย เปลี่ยนเวลา ปรับเปลี่ยน ปรับความเข้าใจ The Devil มา เห็นไหม ไพ่ของ ไพ่ของรักซ้อน ไพ่ของความสุข ไพ่ของความต้องการ ใช่จริงๆ มันเป็น มันเป็นความรู้สึกที่ถ้าอยู่ตรงนี้ก็พยายามจะทำใจยอมรับ เรียกว่าเรารู้ทั้งรู้ก็ได้ เรารู้ทั้งรู้ว่ารักนี้เป็นรักซ้อน รู้ทั้งรู้ว่าเรา เรา เราอยู่ในสถานการณ์ใด แล้วมันก็ตัดไม่ขาดเพราะมีความรักอยู่ตรงนี้ เออ ความรักที่มันอยู่ตรงนี้ค่ะ รู้สึกถึงความรัก รู้สึกถึงความผูกพัน รู้สึกถึงความสุขที่มีร่วมกัน แต่มันอาจจะขัดแย้งกันบ้าง อาจจะงอนกันบ้าง อาจจะ ประชดประชันกันบ้าง แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย มันก็ มันก็ต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ยอมอ่ะ ยอมแล้วกลับมาปรับความเข้าใจ กลับมาพูดคุย เขามันมี มีความผูกพันที่เต็มล้นเต็มเปี่ยม ความผูกพันที่เป็น The Devil เนี่ยมันมองถึงกรรมเก่า มองถึงเราสองคนเป็นรักที่รักไม่ดีแต่อยากมีกันไว้ รักที่มันไม่สุขสมอารมณ์หมาย แต่ใจมันต้องการ รักที่เรารักกันไม่ได้แต่เราก็ยังอยากรักกันอะไรประมาณเนี้ยเทือกๆเนี้ย The Devil มันเป็นไพ่ของกรรมเก่า อาจจะเป็นอดีตชาติคุณสองคนเคย ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันเคยมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง อืม มันเป็นไพ่ของ คนที่มีพันธนาการหรือมีความเสน่หาการหลง การติด การหลงผิด การยึดติดกับบางสิ่งบางอย่าง ความสัมพันธ์ ที่เราผูกมัดกันไว้หรือมีแรงดึงดูดลึกซึ้งกินใจยากจะตัดใจในความสัมพันธ์ อืม แม้นจะรู้ว่ามันถึงแม้นถึงแม้นตัวคุณเองจะรู้ว่าในความสัมพันธ์นี้มันเจ็บปวดนะ มันอาจจะยึดติด มันอาจจะหลงไหล มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นพิษกับตัวคุณเอง แต่ก็มีโอกาสเริ่มต้นใหม่ได้ทุกครั้ง อืม อาจจะเป็นอยู่ติดอยู่กับกับดักทั้งอารมณ์แรงดึงดูดด้วยความเสน่หา แรงดึงดูดที่เป็นอันตรายกับตัวคุณเอง เออ ความสัมพันธ์นี้มันไม่สมดุลค่ะ อืม มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ยัง มีการยึดติดอยู่ในความสัมพันธ์ที่หวาดกลัวเกินไปไหม ที่เป็นความลับ ที่กว่าเป็นความต้องการอย่างแรงรุนแรงสำหรับใจ อืม ยื้อแต่ก็ระแวง แต่ก็เหนื่อย แต่ก็ระวัง เออ เจ็บนะ ความสัมพันธ์แบบนี้ติดอยู่ในวังวน วังวน ติดอยู่ในความลุ่มหลง ติดอยู่ในความเจ็บ ติดอยู่กับความสัมพันธ์ที่มีอำนาจบางอย่างแอบแฝงค่ะ เออ ความซับซ้อนทางใจอำนาจ อำนาจนั้นสามารถจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณจะขาดความรู้สึกนี้ไม่ได้ คุณจะขาดใครคนนี้ออกไปไม่ได้ เออ ถ้าถามว่าจะหลุดจากความสัมพันธ์นี้ไปได้ไหม ค่อนข้างยากค่ะ อืม อ่ะ เขาต้องการอะไรกับความสัมพันธ์นี้คะ เขาต้องการอะไร เขาต้องการความจริงใจ ต้องการความใส่ใจ ต้องการความชัดเจน ต้องความการเชื่อมั่น เขาเขาต้องสิ่งที่เขาต้องการคืออยากได้ความเชื่อมั่น อยากได้ความเชื่อมั่นว่าเรายังจะอยู่ตรงนี้ เรายังจะรักกัน เรามีใจให้กับกันจริงๆ เออ อะไรก็ได้ทำให้เป็นรูปธรรมที่บอกฉันว่า เธอยังคงอยู่ตรงนี้ เธอยังคงรักฉันนะ อืม แบบเป็นประมาณว่าความสัมพันธ์ที่ทั้งยื้อทั้งทน ทั้งอ่อนล้า ทั้งอยากได้ ทั้งไม่อยากได้ ถ้าจะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ต้องเติมเต็ม สิ่งที่เขาต้องการคือการเติมเต็ม ช่วยบอกฉันหน่อยว่าเรายังมีความหมายซึ่งกันและกัน เรายังผูกพัน เรายังรักกัน บอยเขาเชื่อมั่นค่ะ เขาอาจจะคิดว่าเขาอาจจะทนอยู่ตรงนี้ได้ ถ้ายังรู้ว่า การอยู่ในความสัมพันธ์นี้โอเค มันไม่ถูกต้องหรอก มันอาจจะผิด มันอาจจะผิด แต่เขาก็ยังอยากอยู่ แต่เขาก็ต้องการให้คุณน่ะตอกย้ำว่ารักกันอยู่ ต้องการกันอยู่ ทำอะไรเพื่อกันอยู่ตรงนั้น และไอ้ และไอ้เหตุผลของความสัมพันธ์ซ้อนเขาก็ยังคงอยากจะอยู่นะจ๊ะ อืม เขารักคุณไหมอ่ะ เขารักคุณไหม ทรเวอร์ เขารักคุณไหม โอ้ ถ้าเขามีครอบครัว เขามีคนของเขา เขาก็รักครอบครัวเขา อืม เขารักคุณไหมอ่ะ ก็เป็นความรู้สึกของคนที่มีความผูกพัน อืม ผูกพัน อดีต ความทรงจำ คุณกับเขาอาจจะมีเรื่องราว ความผูกพันคุยกันมายาวนานค่ะ หนึ่งปี สองปี สามปี สี่ปี ห้าปี เป็นความเคยชินไหม เป็นความผูกพันไหม และเรา เรามีเรื่องราวดีๆ เคยทำอะไรร่วมกันมา เป็นความผูกพันมากกว่า แต่ถามว่าเขาผูกพันแล้วยังไงอ่ะ เขามีครอบครัวแล้วหรือเปล่า มีลูกสองคนหรือเปล่า ผูกพันแล้วทำอะไรได้ไหม ไพ่สลับกันได้ เขารักไหม รัก รักนี้ต้องเข้าใจ รักนี้ต้องพยายามเข้าอกเข้าใจ ถ้าจะรักในความสัมพันธ์นี้นะ ต้องพยายามอย่างยิ่งยวด พยายามที่จะ พยายามที่จะเรียกว่าปรับ balance พยายามที่จะสู้กับใจตัวเอง สู้กับความรู้สึกตัวเอง สู้กับสิ่งที่ตัวเองเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ ความต้อง ต้องฮีลใจตัวเองเยอะๆอะ ถ้าจะอยู่ในความสัมพันธ์เนี้ย อืม อ่ะ ความสัมพันธ์นี้ ควรไปต่อหรือพอแค่นี้ฮะ คุณฝันอะไรไว้ เขาฝันอะไร คุณฝันอะไร ต่างคนต่างร่วมกันฝันอะไร มันมีการอยากจะเก็บกอดหึงหวง หวงความสัมพันธ์ อยากจะหลุดพ้นแต่ไปไม่ได้ จริงๆไพ่แนะนำว่าจริงๆควรตัดใจรักคนที่เขารักคุณดีกว่า ตัดใจแล้วไปเริ่มต้นใหม่กับชีวิตรักที่มันเป็นชีวิตที่ที่มันจับต้องได้ ถ้าคุณรู้ว่าความสัมพันธ์นี้มันจับต้องไม่ได้ค่ะ มันจับต้องไม่ได้ ก็ควรจะก็ควรจะถอยออกมานะ แต่ถ้าคุณอยากจะยึดติด คุณอาจจะยึดติดยังหวงแหน ยังฝันใฝ่ว่าเราสองคนยังจะอยู่ตรงนี้ ความรักที่มีอยู่ กับสิ่งที่เป็นจริงมันไม่เหมือนกันเลยนะจ๊ะ อืม อ่ะ ขอไพ่แนะนำให้กับรักซ้อนค่ะ นั่นไง ความสุข <coughs> รอ คุณรอ คุณรอวันที่ วันนี้คุณจะไปเรื่อยๆ วันนี้คุณจะยังทนได้เราไปเรื่อยๆหรือเปล่า ทางนั้นนี่มันเจ็บอยากจบนะ อยากจบ แต่ว่าบางสิ่งบางอย่างที่เราหันไปมองแล้วว่า มันก็มีดีบ้างไม่ดีบ้างสุขบ้างทุกข์บ้าง คุณกำลังประเมินความสัมพันธ์นี้ คุณกำลังวัดใจว่ามีอยู่ มีอยู่ กับไม่มี อันไหนดีกว่ากัน เออ มันเหมือนกับเราเจ็บเกินไปไหม เรายังทนไหวไหม คุณกำลังประเมินอยู่ ถ้าทนไหวคุณอาจจะทนต่อ แต่ถ้ามันถึงถามว่าจริงๆอยากอยู่ไหม ไม่ได้อยากอยู่ค่ะ กับความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ ไม่ได้มีความสุข กับความสัมพันธ์ที่คุณรู้ว่ามันไม่โอเคสำหรับตัวคุณเอง กับความสัมพันธ์ที่คุณคิดได้ แต่คุณยังทำไม่ได้ อาจจะพยายามแล้ว คุณอาจจะพยายามถอยออกมา คุณอาจจะพยายามทำใจ คุณอาจจะพยายามทำทุกอย่างแล้วในความสัมพันธ์นี้ แต่ว่าคุณยังตัดใจไม่ได้ ก็ค่อยๆ ค่อยๆ ค่อยๆถอย ค่อยๆ ค่อยๆสร้างความแข็งแกร่งให้กับตัวคุณเอง ค่อยๆเรียนรู้กับความเจ็บปวด วันนี้ที่เราเจ็บปวดมากเหลือเกินเนี่ย มัน มันอาจจะเป็นความเจ็บปวดที่เรารู้สึกว่าเรายัง เรายังทนไม่ได้ แต่ถ้าวันหนึ่งความเจ็บปวดมันก่อขึ้นซ้ำๆเดิมๆย้ำๆบ่อยๆ เออ มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่ามัน มันเริ่มทนได้ มันเป็นความเคยชิน เจ็บจนชิน เจ็บจนชิน อยู่ในความรู้สึกตรงนี้จนชิน แล้ววันหนึ่งไอ้ความชินชานั้น มันจะไม่หลงเหลือความอดทน ความรัก หรือความใส่ใจนั้นไว้ มันอาจจะมีความสุขในส่วนหนึ่งของความรักเนี้ย คุณมีความสุขกับมัน แล้วมองเห็นอนาคตร่วมกัน หรือว่าไปแบบว่าจับมือกันไปแบบนี้แหละ เอาวันหนึ่งอะไรจะเกิดขึ้นเราไม่รู้ แต่ว่าต้องถามตัวคุณเองว่าคุณแข็งแกร่งพอหรือเปล่า ที่จะยืนหยัดกับความ ความผิดหวัง ความทุกข์กายทุกข์ใจ ความรู้สึกแย่ของคุณได้ ถ้าคุณยังคิดว่าคุณทนได้กับความสัมพันธ์นี้ ก็ไปต่อได้เลยนะ แต่ถ้าคุณบอกว่ามันทนไม่ได้แล้ว มันไม่ไหวแล้ว คุณรู้ว่าคุณจะอยู่ในความสัมพันธ์ คุณจะรู้ว่าคุณควรจะตัดสินใจยังไงค่ะ มันอยู่ที่ใจคุณยังยึดติดอยู่ไหม อืม มันยังยึดติดอยู่ไหมคะ มันยังปล่อยวางไม่ได้ไหม มันยังเป็นความรู้สึกที่ จะไปควรจะไปต่อไหมคุณตอบเองได้เลย เพียงแต่คุณแค่ยังละทิ้งไม่ได้กับความสัมพันธ์นั้นๆแค่นั้นเองนะจ๊ะ เออสิบดาบเจ็บไหมล่ะ นอนจมกองเลือดเลยนะ นอนแบบว่าแน่งนิ่งสนิทตั้งแต่หัวจดเท้า ไม่มีตรงไหนที่ใจไม่เจ็บเลย มันอาจจะเป็นความรู้สึกทางใจที่มันเจ็บปวด ความผิดหวัง ความโศกเศร้า ความเสียใจ แต่มันถึงขีดสุดแล้วหรือยัง เพราะความอดทนของบางคนมันมีขีดสุดเหมือนกัน แต่ว่าขีดความอดทนของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน เออ มันยังคงไม่เหมือนกัน นะจ๊ะ โอเคไหม อ่ะ ลองหาทางออกใช่ ลองหาทางออกดีๆนะ ลองคิด ลองทบทวน ลองไต่ตอง ลองหาทางออกดี หรือว่าบางคนน่ะ มีความรักอยู่ตรงนี้ มีแฟนเหมือนไม่มีอ่ะ ก็ยังมีความเหงาอยู่ดีอ่ะ ถ้าเรามีใครสักคนที่สามารถที่จะเป็น safe zone ที่ปลอดภัย หรือสามารถที่จะอยู่กับเราได้ เราคงจะมีความสุขมากกว่านี้ไหม เหมือนว่าถ้าเราต้องการใครสักคนในยามที่เราลำบาก ในยามที่เราทุกข์ใจ เราจะต้องมี safe zone ที่ปลอดภัย แต่เขาใช่คนคนนั้นหรือเปล่า คนที่เราโทรหาได้ตลอด คนที่เราไลน์หาได้ตลอด คนที่เราเราทุกข์ใจแล้วเราอยู่ข้างๆเขา เขาอยู่ข้างๆเรา มันมีความรู้สึกแบบนั้นหรือเปล่า นั่นแหละ หรือว่าคุณพร้อมจะจะจะรับมือกับความสัมพันธ์แบบนี้เนี่ย คิดเอา คิดเอา ไต่ตองเอา ทบทวนเอา อืม มันว่า มัน มัน มันเป็นความรู้สึกว่า เราจะไปต่อได้หรือเปล่าแค่นั้น โอเคไหมอ่า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description บอกด้วยเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ